ออกรถ MG ZS ได้ของแถมหมดนี่จริงเหรอ ฟรีออกรถศูนย์บาท ฟรีประตูท้ายไฟฟ้า ฟรี kick sensor ฟรีสเกิร์ตรอบคัน สวัสดีค่ะ ลูกว่า MG ชอเอราวัณนะคะ วันนี้นะคะ ลูกว่ามาพร้อมกับโปรโมชั่นท้าฝนชนทุกแคมเปญนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะบอกได้เลยว่าเป็นโปรโมชั่นที่ MG ชอเอราวัณจัดให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ กับโปรโมชั่นออกรถศูนย์บาทนะคะ ฟรีชุดแต่งรอบคันนะคะ ฟรีประตูท้ายไฟฟ้า และมาพร้อมกับ kick sensor ด้วยค่ะ ซึ่งบอกได้เลยว่าของแถมทั้งหมดที่ลูกว่าแจ้งลูกค้าไปนะคะ ได้ทุกของแถมเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพข้าราชการค้าขายหรือขายของออนไลน์นะคะ หรือรับเหมาก่อสร้าง ตรงนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับลูกค้านะคะ สนใจทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษของเราตรงนี้นะคะ มีความพิเศษของเราก็คือเราจะแถมประตูท้ายไฟฟ้าให้กับลูกค้าทุกคันนะคะ ซึ่งในรุ่นนี้เขาจะเป็นประตูแบบท้ายแบบมีโช้คอัพนะคะ แต่ตรงนี้เราจะใส่ประตูท้ายไฟฟ้าให้พร้อมกับ kick sensor นะคะ สามารถเตะและเปิดปิดได้นะคะ และยังไม่พอนะคะ เราจะติดตั้งสเกิร์ตรอบคันให้กับลูกค้าพร้อมกับสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะคะ ซึ่งบอกได้เลยชุดแต่งของเรานะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ ลูกว่าจัดให้ไม่ว่าจะเป็นรุ่น D Plus รองท็อปราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท หรือว่ารุ่นท็อปมีซันรูฟราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านไหนที่กำลังสนใจ MG ZS ของเรานะคะ สนใจทักมาสอบถามโปรโมชั่นพิเศษนี้ที่ลูกว่าได้นะคะ ทั้งสองรุ่นนะคะ ใช้เงินออกรถศูนย์บาทนะคะ แล้วก็ผ่อน หนึ่งหมื่น ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ สนใจทักมาสอบถามที่ลูกว่าได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทักไลน์หรือกริ้งกลางมาคุยกันได้นะคะ สอบถามโปรโมชั่นแบบนี้ต้องที่ MG ชาวันเท่านั้นนะคะ ในสถานการณ์โควิดที่กำลังระบาดอย่างนี้นะคะ ลูกว่านะคะขอส่งความห่วงใยให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ออกรถที่ MG ชอยละวัน ออกรถง่าย ออกรถสบาย ออกรถยังปลอดภัย รอรับรถที่บ้านได้เลยค่ะ เพราะว่าเรามีบริการรับจองทำสัญญาส่งรถถึงที่ค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วเราจะเจอกันมารับรถค่ะ สวัสดีค่ะ